สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ รอบๆป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ บริเวณนี้เป็นศาลพระนเรศพระนารายณ์นะครับ กราบไหว้ขอพรขอบารมีกันได้นะครับ บริเวณนี้เป็น พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับรห้านะครับ นี่แหละครับพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ ส่วนฝั่งโน้นที่มองเห็นนะครับเป็น เรือหลวงแม่กลองนะครับที่จะพาไปชมนะครับ ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆป้อมพระจุลนะครับ นะครับไฮไลท์สำคัญนะครับเรือหลวงแม่กลองนะครับ ที่จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของเรือ หลวงแม่กลองกันนะครับ นี่นะครับมาดูใกล้ๆครับเรือหลวงแม่กลองนะครับ ซึ่งเป็น เรือที่ ปลดระวางประจำการแล้วนะครับ เป็นเรือที่สำคัญนะครับเคยเป็นเรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่ง มีอาวุธปืนประจำเรือนะครับปืนใหญ่แล้วก็ปืนกลนะครับ สำหรับเรือหลวงแม่กลองนั้นนะครับก็ต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีกำลังพลประจำเรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนายนะครับเครื่องจักรชนิดเครื่องจักรไอน้ำนะครับ ขึ้นระวางประจำเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับซึ่งได้เคยปฏิบัติภารกิจสำคัญต่างๆมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปลด ระวางประจำการแล้วนะครับ อยู่ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นะครับดู บรรยากาศ เรือหลวงแม่กลองกันอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นวันเด็กนะครับมีเด็กๆมา เที่ยวชมกันเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนนะครับ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวภายในเรือนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นบางปูนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นสมุทรปราการนะครับ บริเวณนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้องประชุมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องประชุมบนเรือนะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้อยู่บนเรืออยู่นะครับ มองมาเห็นบรรยากาศข้างล่างนะครับ นี่นะครับเป็นปืนใหญ่นะครับบนเรือนะครับ บรรยากาศข้างล่างนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบน เรือหลวงนะครับ แม่กลองนะครับ ขนาดจอด เฉยๆนะครับ ยังเวียนหัวนะครับ นี่นะครับท่อปล่อยตอร์ปิโดนะครับ
เป็นเรือแล้วก็มีแต่มันมีอันนี้หนึ่งอันเลย
ครับนี่ก็คือเรือหลวงแม่กลองนะครับ มีโอกาสนำภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ มีโอกาสก็แวะเวียนมาชมได้นะครับ ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ